สวัสดีค่ะทริปด่วนวันนี้
วันนี้เรา มาดู
มากันที่
บอลที่ พิษณุโลกไม่ใช่ <laughs> ที่ไหนอะดอยสะเก็ด เชียงใหม่ FC เจอกับพิษณุโลก
กับพิษณุโลก
เรามากันไกลมาก
อะไรนะ
ขับจากในเมือง
มราชมงคลอะไรนะ
ราชมงคลดอยสะเก็ด
ดอยสะเก็ด
โอ้มาไกลมากรถเยอะมากวันนี้
แต่ว่ารถเยอะมากใช่เยอะไปถึงนู่น
นี่
คนเยอะมากดูในสนาม
<laughs> มีคนโบกไม้โบกมือให้ด้วย นี่สนาม
ตอนนี้ได้ข่าวว่าเชียงใหม่นำไปแล้ว
เขาสวย
1-0 มาถึงปุ๊บ
6:30ยังไม่ถึงเลย <laughs> ยังไม่ถึงสนามเลยตอนนี้
มาเกือบชั่วโมงกันนะ
วันนี้บิ๊กแมตช์ ขับรถมา45 นาทีจากบ้านเรา
ใช่
วันนี้คือคักมากโอ้โหวันนี้คือคักมาก
คนเยอะมาก
นี่ชมบรรยากาศไป ชมบรรยากาศไปก่อน พิษโลกก็มาเยอะแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นรถทีมเยือนนะเนี่ยข้างบนเนี่ย
พิษโลกเต็มเลยเนี่ย
ใช่ข้างบนเป็นรถทีมเยือน
พะเยาพิษโลกนี่ อ่ะเชียงใหม่นำ 1-0 ละยืนยันเอาป้าย scoreboard ไปโน่น
ไหน
scoreboard ไปโน่น scoreboard ก็สวยนี่สนามก็สวย
อ๋อ
แต่ไกลไปหน่อย แล้วเราไปซื้อบัตรตรงไหนกันเนี่ย เรามาเป็นทีมเยือนหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ ไม่รู้เลยซื้อบัตรตรงไหน ไปหาซื้อบัตรก่อนไป เอานี่ มากับรถสุโขทัยป่ะเนี่ย
รถสุโขทัย FC
มาด้วยกัน ขนกันมาเชียร์
เขาปิดทางนี้ไงเราเลยเอารถเข้ามาไม่ได้
อ๋อ ใช่ อ๋อของกินอยู่ตรงนู้น
นี่ไง อยู่ฝั่งนี้เชียงใหม่ FC อยู่ฝั่งนี้
ซื้อตั๋วตรงไหนเนี่ย อ๋อ ซื้อตั๋วแล้วตรงนี้เปล่า อ๋อ แล้วตรงนี้คืออะไร
ใช่เราก็ว่า
ฮะ
คืออะไรก็นึกว่าซื้อตั๋ว
เราไปยาวๆนะ3 นาทีแล้ว <laughs> จุดบริการและจำหน่ายตั๋ว
ดูสิอย่างกับตลาดแหละพ่อข้างหน้าอย่างกับตลาด
เสื้อใหม่มีเสื้อ
690เปล่า
ซื้อตั๋วหน่อย ดูเสื้อหน่อย เสื้อใหม่699
699ค่ะ
มีของเด็กด้วย
สองค่ะ เท่าไหร่คะ
699 499พอไหม
พ่อ
ค่าตั๋ว
240 สองคนคนละ120
120 2 คน240
ค่ะ ได้ไปแล้ว
ได้ดูครึ่งเดียวนะ <laughs> ได้ดูครึ่งเดียวนะ ขึ้นตรงไหน
ตรงนู้นนะกะ
เชียงใหม่ตรงไหน
ตรงนู้นข้างบนได้ไง พ่อ
ฮะ
พ่อ ต้องเอาให้ตรงไหนต้องเอาบัตรให้ตรงไหน
ไม่รู้ ฝั่งทีมเย้า อ๋อเข้าไปเลย
ไม่ต้องตัดหางบัตรหรอก
คนจีนเยอะนะ
ไปแล้ว
ฝั่งนี้มีแต่คนจีนนะ เอาแล้วคนไทยไปไหน
ฝั่งนี้มีแต่คนจีน
เอ้า
งั้นไปฝั่งนู้นดีกว่า
ไปฝั่งมา ก็ว่าป้ายแปลกๆนี่ตัว 4,000 กว่าคนแล้วมั้งเนี่ยนะ ใช่หรือเปล่า
ซื้ออะไรไหม
4,000 กว่าคน
ซื้ออะไรขึ้นไปกินไหม
เดี๋ยวก็ลงมาแล้วมั้ง
นี่ไงที่นี่ที่ไหนนี่ไง
ดอยสะเก็ด
เอาไม่ซื้ออะไรใช่ไหม
เดี๋ยวก็ลงมาพอดูบอล เอาบรรยากาศสักกัน คนล้นมากอะ
ที่นั่งมันน้อยไง ตั้ง ก็ แล้วทีมเยือน
เยือนกับคนจีนอยู่ทางโน้นนะ
ไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน ที่นั่ง VIP ตรงนู้น
ใช่ไงก็ถ้าเราเอาโต๊ะแคมปิ้งมาเราก็ได้อยู่ตรงนู้น นั่งตรงนั้นไหม หรือว่ามันจะไม่เห็นยืนจะบัง
แข่งขันในครึ่งเวลาแรก 3 นาที
โอ้ย เอาบอกเข้าอ่ะ เอาเฮอะไรไม่เข้า
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกผลปรากฏว่าเชียงใหม่ FC ขึ้นนำพิษณุโลก FC อยู่1-0เชิญครับ และในการนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านประธานเป่าของเรานะครับได้มอบของที่ระลึกนะครับแทนคำขอบคุณนะครับมอบให้กับคุณตันด้วยครับ
งั้นความตั้งใจไหนๆก็มาแล้วนะครับ ก็จะร่วมกับคนเชียงใหม่นะครับหรือ FC เชียงใหม่ทุกคนนะครับผลักดันให้ได้ขึ้นมาเป็น T2 นะครับในซีซั่นนี้ เดี๋ยวยังต้องซีซั่นหน้านะครับ แล้วก็เรียกว่าเสือตัวนี้อาจจะหลับไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้กำลังตื่นขึ้นมากลับมา ยิ่งใหญ่หรือว่ากลับมาสร้างความสุขให้คนเชียงใหม่ นะครับ แล้วก็ ทวงคืนความภูมิใจให้กับคนเชียงใหม่ทุกๆคนครับ
ทำไมมันไม่มีเน็ต ทำไมมันไม่มีเน็ต
นาทีด้วยนะ
ยิงเพิ่มจากลูกแรกไม่น่าจะนะยิงเพิ่มจากนี้ อีกลูกละ100,000ครับ
อาชีพนะลูกแต่ละวันนี้ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านมากครับขอบคุณครับ
ส่วนแฟนคลับ
ลูกละ100,000 บาทนะตั้งจากนี้นะฮะ สำหรับทีมเชียงใหม่ FC
คนแรกหมวกได้10,000 บาทครับ คนที่ได้หมวกเดี๋ยวมาแลกเงินสด10,000ครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับแหมเอาแล้วผู้โชคดีนะฮะ
เอาไปเลย
โอ้โห ได้เงินพิเศษนะครับจากคุณตันนะ10,000 บาทนะฮะ
นี่มั่งฝั่งนี้มั่ง ใครได้หมวก10,000 บาทนะจะ拿到我的帽子，你拿到现金1万块。
โอ้โหแจกต่อเนื่องจริงๆนะครับ
拿下来，等下你们换1万块。ขอบคุณมากครับ
โอ้นี่มอบโชคกันไปนะครับสำหรับกองเชียร์ชาวต่างชาติด้วยนะครับอนันต์
โอ้ย ใกล้จะหมดเวลาละนาทีบาปกันเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ โดนบอลก่อนนี่ สนามดอยสนามใช่ไหมสนาม ดอยสะเก็ด คนดูวันนี้
สนาม
1,000 กว่า
ราชมงคล
ราชมงคลดอยสะเก็ดคนดู 1,000 กว่าครับ นี่ น่าจะล้นอ่ะตรงนี้น่าจะล้นไปถึงโน่น
ต้องไปซูมดูตรงนู้น VIP นู่น
อ๋อ VIP ตรงนู้นก็มี
ไม่เห็นมั้ง อันนั้นคือ
เอาจะโทษเวลาแล้วเนี่ยขอนาทีบาปะ เมื่อกี้ไม่น่าเลยน่าจะจุดโทษนะเนี่ย
อาชีพลูกละแสนจะได้จ่ายไหม
<laughs> ลูกละแสนจะมาไหมเนี่ย เมื่อกี้โดนบอลก่อนแต่เนี่ยโอ้ super sub มา super sub มา สองทีมเล่นกันแบบเล่นกันคุณภาพมากนะ
เชียงใหม่ FC เปลี่ยนตัวผู้เล่น ผู้เล่นออกหมายเลข 13 ปาร์คซังยอง ผู้เล่นเข้าหมายเลข 31 ชนพัฒน์วงศ์คำ
ไป เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เชียร์กันดีมากเลยพิษโลก ลายหมดพิษโลก มินี่ลุงตันมินี่ลุงตัน ลุงตันไอ้เสมลุงชัยมานี่หมดนี่ VIP มา VIP มาจัดสักลูกดิ นักบอลเล่นกับคุณภาพมากนะ เว้นแต่เสื้อแดงนะไม่ไหวเสื้อแดง
เสื้อแดงคือกรรมกร
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหว เสื้อแดงไม่ไหวเอ้า ดูบอลคุณภาพมาเว้นแต่เสื้อแดงนะเอาไป
ไป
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 ไปข้ามหัวไป
ไป
ตอนนี้สกอร์ 1-1 เข้าช่วงนาทีไหนแล้วเนี่ย
ทดเวลาแล้ว
จะไปยกโทษเวลาเนี่ย5 นาที
ชดเชยเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง 5 นาที
มา5 นาที 5 นาทีพิเศษมา5 นาทีพิเศษ ไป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  สวยงามโอ้ย
ลูก100,000มาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
โดนละ
กรรมการเยี่ยมเยี่ยม <laughs> กรรมการเยี่ยมเยี่ยมมาแล้ว ชูนิ้วแล้วครับ ชูนิ้วโป้งมา <laughs> ชูนิ้วโป้งมากันแล้วเว้ย เอาหน่อยเอาหน่อย5 นาทีสุดท้าย
อย่าอย่า
เฮ้ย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 
ตรงนี้มาเลย เร็ว ไป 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 ไป
ไป
ไป ไป ไป
สวย
ไป
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ไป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  สวย ไปเองป้าไปเอง เน้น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  เอาลุ้นนาทีบาปเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยอีกหน่อยเร็วเร็วเร็ว เอา เอาลุ้น เอายึกยักยึกยักยึกยัก ยึกยักยึกยักยึกยัก โอ้ยรีบเป่าไปไหนกรรมการ ไป 1-1
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ ผลปรากฏว่า วันนี้เชียงใหม่ FC เสมอกับทีมพิษณุโลก FC ด้วยสกอร์1-1ต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจ สำหรับนัดต่อไปของเชียงใหม่ FC จะเล่นในฐานะทีมเยือนพบกับพิโจยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่
แสนลุงตันไม่ได้จ่ายเลยเว้ย
15 กุมภาพันธ์ และจะกลับมาเล่นในฐานะเจ้าบ้านพบกับ TPF อุตรดิตถ์ FC ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์
แสดงไม่ไหวอ่ะแสดงอ่ะ บอกหัวร้อนนะวันนี้บอกหัวร้อนนะ บอกหัวร้อนนะ
ครับและสำหรับข่าวดีนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณตันภาสกรนาทีนะครับก็จะได้แจกอั่งเปานะฮะฉลองปีใหม่จีนนะครับให้กับทั้งสองทีมทีมละ
ไม่ไหวไม่ไหว
50,000 บาท ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมชมร่วมเชียร์ให้กำลังใจทีมของเราด้วยนะครับและในวันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและสามารถติดตามรับข่าวคราวความเคลื่อนไหวของทีมเชียงใหม่ FC ได้ที่เพจอย่างเป็นทางการของสโมสร Official เชียงใหม่ FC ฟุตบอลคลับนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการถ่ายทอดสดนะครับการแถลงข่าว MOU ด้วยนะครับหลังเกมนะครับที่ช่อง YouTube CMFC Official นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ยังดีอยู่เสมองานยังไม่ก่อย <laughs> โดนนาทีบาปในงานก่อยไปนะ ลงตาลแจกก่อน คนละ50,000ทีมละ50,000
จีนนั่นคือมันเกณฑ์มาหรอ
มันมีนักเตะจีนอยู่อ่ะคนหนึ่งอ่ะ เบอร์ 10อ่ะเบอร์ 10ไอ้หัวแดงอ่ะหัวทองอ่ะ
มันมาเชียร์แกมาเชียร์ว่าพอหรอก
เอาละเออเนาะ
น่ะแม่นมดอ่ะพอหรอก
เออก็ว่าคนจีน <laughs> มันมีนักเตะจีนมาคนหนึ่งไง
แม่นมดอ่ะเนี่ย
จบกันไปแล้วกับเชียงใหม่
กับ
กับพิษณุโลก
พิ
เสมอกันไป 1-1
1-1
จ้ะ โอเค สนามก็ดอยสะเก็ดไกลมาก
ไกล
<laughs> จากในเมืองมา
แต่คนก็มากันเยอะ
40 นาทีอะแต่คนมาเยอะมากวันนี้
ใช่คนเยอะ ตอนนี้จบแล้ว
ตอนนี้จบละ ก็ วันนี้มีผู้สนับสนุนใหม่ว่าลุงตันเนาะ
คุณตันพี่ชื่อตัน
ลุงตัน มาแจกตังค์ได้อั่งเปามาด้วย
ได้อั่งเปาด้วยอั่งเปา
อั่งเปามาไหนอั่งเปา
มาดูสิ
อินฟูก็มาหลายคนครับ
อั่งเปาตรุษจีน
นี่ อั่งเปา ให้ไปซื้อเสื้อหรือเปล่า
ให้ไปซื้อเสื้อบอล ให้ไปซื้อเสื้อบอลนะคะ
<laughs> ให้ไปซื้อเสื้อบอลหรือเปล่า จ้ะจ้ะ โอเคเดี๋ยวโอกาสหน้า มาใหม่จ้ะมาเจอลุงตันอีกเดี๋ยวแจกซองอีกไหม
มาอีก เจอตันใช่โอ้ไม่ละมั้งอันนี้ตรุษจีนไง
อ๋อตุกจีนอ๋อเปาตุกจีนใช่ใช่ใช่
อั่งเปาตรุษจีน คนจีนก็มาเยอะเลย
ใช่คนจีนมาเยอะเลยเพราะว่าเชียงใหม่ FC มีนักเตะจีนอยู่คนหนึ่ง
หนึ่งคน
ก็ว่าล็อกนู้นที่เราขึ้นไปครั้งแรกอ่ะ
เป็นคนจีน
คนจีน <laughs> เกือบจะไป
เกือบไปแล้วเกือบจะหลง
เกือบขึ้นไปเจอคนจีน
เข้าไปเจอตรงนั้นนี่คือพูดกับเขาไม่รู้เรื่อง
จ้ะโอเคประมาณนี้ก็เกมสนุก
ไป
ไทยลีก 3เกมสนุก้
ตอนนี เนินเขาตรงนั้นหายไปหมดแล้ว
จ้ะ
แคมปิ้ง
คนเยอะมากรถก็เยอะมากรถตรงนู้นน่ะเดี๋ยวรอรถเขาลงไปสักแป๊บหนึ่งเราก็ออกไป
ล้น ที่จอดก็ไม่พอ
จ้ะ
ไป
บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะไทยลีก3โอเครอลุ้นกันต่อไปเชียงใหม่ FC จะเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่า
ไป
ลุ้นกันต่อไป
แต่ถ้าลุงตันอัดฉีดก็
จ้ะ <laughs> อาชีกันต่อไปจ้ะ
วันนี้ก็ลูกละ100,000
นะไม่ยังไม่ได้บอกว่า 100,000แล้วไม่ยิงเลย
ยิงเข้า ใช่ก็เลย แบ่งกันไป2 ทีม
ไม่อยาก จ้ะ แบ่งกันไป
คนละ 50,000
คน จ้ะ
ทีมละ50,000ไป
ทีมละ50,000ทีมละ1แต้มไป
เดี๋ยวทริปหน้าจะเป็นที่ไหนกับที่ไหน
จ้ะ ก็รอติดตามชมกันแล้วกันเนาะทริปนี้ก็ไปกันก่อน
ไปแล้วค่ะถ้าชอบก็อย่าลืม
จ้ะ กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกทริป เที่ยวทริปบอล
จ้ะ
ค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบาย
ย